สวัสดีครับทุกคนพบกับผม KENGVER ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสวมบทเป็นงูเขียวหางไหม้รอดักยิงคนที่กำลังจะวิ่งไปถอนกำลังในแมปพื้นที่ไร่ โดยจุดที่ผมจะดักในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นซอกเล็กๆข้างๆรถบรรทุกตรงจุดนี้นั่นเองแหละครับทุกคนแล้วการสวมบทเป็นงูเขียวหางไหม้ของผมในคลิปนี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout ผมขอแนะนำ applemint รับเติมเกมเติมถูกเติมไวใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี แถมทางร้านเนี่ยยังลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกมากมายหากใครที่สนใจสามารถทักไปที่เพจ applemint รับเติมเกม Line at applemint หรือสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับชำระง่ายได้หลายช่องทางทุกธนาคารรวมไปถึง TrueMoney อีกด้วยแถมทางร้านยังเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืนแล้วอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับกับร้าน applemint มาเริ่มกันที่รอบแรกเลยครับทุกคน
Okay.
มาแล้วครับทุกคนเหยื่อของเรา ศัตรูยังน็อกอยู่ครับทุกคนเพื่อนเขาเนี่ยอาจจะกำลังวิ่งตามมา ในเมื่อเพื่อนเขายังไม่มาเนี่ยเดี๋ยวเรารูทของกันก่อนเลยดีกว่า
Okay.
คนนี้เนี่ยใช้ เอ็ม ดี อาร์ ครับทุกคน ไปครับทุกคนรีบชิ่งกันดีกว่า แหม่เพื่อนเขาเนี่ยเพิ่งจะเดินตามมาครับทุกคนดีนะที่ยิงผมไม่โดน และในรอบนี้เนี่ยมีคนถอนกำลังที่จุดออก หกพัน ไปเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ซึ่งผมเนี่ยต้องวิ่งไปถอนกำลังสุดแมปโน่นเลยระยะทางเนี่ยโคตรไกลเลยครับทุกคนเจ็ดร้อยกว่าเมตรวิ่งกันขาลากเลย รอบนี้เนี่ยผมได้มา สองแสนหกหมื่น ครับทุกคน มาดูรอบนี้กันบ้างครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาสี่นาทีกว่าๆ ศัตรูเพิ่งจะเดินมาครับ เรียบร้อยครับทุกคน คนนี้เนี่ยเล่นเซตห้าซะด้วยแหละครับทุกคน ส่วนปืนเนี่ยเป็นกอซ่ากับ พี เก้าสิบ
Oh my god! Wow!
ผมเจอ thermal ติดหมวกสามเฉยเลยครับทุกคน และที่สำคัญเนี่ยเป็น thermal ติดกล่อง ยัด safe ไม่ได้ เสร็จงูเขียวหางไหม้เลยทีนี้ แล้วสำหรับรอบนี้เนี่ยจุดถอนกำลังอยู่หน้าผมเลยครับทุกคน ไม่ต้องไปไหนไกลเลยครับ วิ่งไม่กี่ก้าวก็ถึงละ รอบนี้เนี่ยผมได้มาหนึ่งล้านหนึ่งแสนครับทุกคน มาดูรอบนี้กันบ้างครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยมีคนกำลังเดินมาถอนกำลังแล้วล่ะครับ มาโน่นแล้วครับทุกคน
Nope.
รอบนี้เนี่ยผมพลาดไปครับทุกคน ยิงตัวแรกไม่น็อก แถมเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งเนี่ยยังคอยโคบให้อีก งานหยาบแล้วครับทีนี้ น็อกไปหนึ่งยังเหลือด้านขวาอีกตัวหนึ่งครับ ในเมื่อพี่ยังไม่ยอมโผล่ออกมา เดี๋ยวผมขอปั๊มยาแป๊บหนึ่ง
มันจ้าซะเหลือเกิน
มาดูรอบนี้กันบ้างครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาประมาณห้านาทียังไม่มีใครมาสักคนหนึ่งเลย แต่ในความโชคร้ายเนี่ยมักจะมีความโชคดีอยู่ครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีศัตรูคนหนึ่งกำลังวิ่งไปถอนกำลังอีกจุดหนึ่งแทน แบบนี้เนี่ยจะรออะไรล่ะครับทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน คนนี้เนี่ยเล่นเซตสี่ครับทุกคน ส่วนปืนเนี่ยเป็น เอ็ม โฟร์ กับ เอ อาร์ ห้าเจ็ด ส่วนในกระเป๋าเนี่ยมี เอ็ม พี ไฟว์ อีกหนึ่งกระบอกครับทุกคน ตอนนี้เหลือเวลาประมาณสามนาที ดูจากทรงแล้วเนี่ยผมน่าจะไปถอนกำลังในจุดออก หกพัน ไม่ทันซะแล้วล่ะครับทุกคน ผมเลยตัดสินใจพับ เอ็ม พี ไฟว์ ใส่ในหลิก เพื่อที่จะไปถอนกำลังในจุดที่ไม่ใช้กระเป๋านั่นเองล่ะครับทุกคน
Okay.
ไปครับทุกคน ไปถอนกำลังกันดีกว่า รอบนี้เนี่ยผมได้มา สองแสนห้าหมื่น ครับทุกคน มาดูรอบนี้กันบ้างครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยมีคนกำลังวิ่งมาแล้วล่ะครับ เรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูของกันเลยดีกว่า
Okay.
คนนี้เนี่ยใช้ เอ็ม ดี อาร์ กับ เอ เค เจ็ดสิบสี่ ครับทุกคน ไปครับทุกคน ไปถอนกำลังกันดีกว่า รอบนี้เนี่ยผมได้มา สองแสนสามหมื่น ครับทุกคน มาต่อกันอีกสักรอบครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยศัตรูกำลังวิ่งมาแล้วล่ะครับ เรียบร้อยครับทุกคน พี่แกเนี่ยใส่ชุดเหมือนผมเลยครับทุกคน แถมยังใช้มีดเหมือนกันอีก นี่มันเนื้อคู่ชัดๆ พี่แกเนี่ยมี วี เอส เอส กระบอกเดียวเองครับทุกคน ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนมา เคลียร์ของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปถอนกำลังกันดีกว่าครับทุกคน รอบนี้เนี่ยผมได้มา หนึ่งแสนเก้าหมื่น ครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการสวมบทเป็นงูเขียวหางไหม้ของผมในคลิปนี้ถ้าหากใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ